IMVY Family สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับจะชวนทุกคนมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องเรื่องหนึ่งนะครับพอดีมันตอนหลังๆเนี่ยบางทีมันเริ่มมีปัญหาว่า หลายคนอาจจะมีการสังเกตนะครับว่าเอ๊ะเวลาเราขับตามรถไฟฟ้าหลายๆคันหรือหลายๆรุ่นเนี่ย ทำไมอยู่ๆเหมือนกับรถมันมีการชะลอความเร็วนะฮะเหมือนเบรกแต่ว่าไฟเบรกไม่ติดขึ้นมานะครับ แต่ว่าบางทีก็ติดแต่บางทีก็ไม่ติดนะแล้วบางครั้งก็จะทำให้เอ๊ะจะกะระยะยังไงนะฮะเพราะว่ามันก็เหมือนกับว่าอยู่ๆรถมันชะลอความเร็วเนาะแต่ว่ามันไม่มีสัญญาณอะไรขึ้นมาบอกนะครับ อันนี้ก็ จะเกิดปัญหาทั้งคนที่ขับรถตามนะครับ และแม้กระทั่งรถที่เป็นรถไฟฟ้าเองด้วยนะครับทีนี้ ปัญหาตัวนี้มันมาจากอะไรนะครับปัญหาตัวนี้มันมาจากอย่างนี้ครับปกติอะถ้าเรามองว่าเป็นรถธรรมดาก่อนเนาะเวลาเราเร่งรถไปข้างหน้าเราก็เหยียบคันเร่งใช่ไหมครับพอเราปล่อยคันเร่งก็ไม่มีอะไรรถมันก็ไหลไปตามปกติใช่ไหมแล้วพอเราจะเบรกเราก็เหยียบเบรกไฟเบรกติดอันนี้มันเบสิกไม่มีปัญหานะครับ แต่ว่า พอเป็นรถไฟฟ้าเนี่ยมันจะมี สิ่งที่ต่างออกไปอย่างหนึ่งก็คือรถไฟฟ้ามันจะมีในเรื่องของระบบรีเจนนะครับ รีเจนระบบรีเจนคืออะไรนะครับเดี๋ยวอธิบายอย่างนี้นะครับปกติแล้วเนี่ยรถไฟฟ้าเนี่ยสิ่งที่ใช้ในการขับเคลื่อนรถก็คือตัวมอเตอร์เนาะถ้าเราเหยียบคันเร่งเข้าไปนะครับกระแสไฟจ่ายจากแบตเตอรี่เข้ามอเตอร์นะฮะมอเตอร์ก็จะหมุนนะครับทำให้รถเคลื่อนที่ไปข้างหน้านะครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ย ถ้าเราถอนคันเร่งขึ้นมานะครับ ตัวมอเตอร์นะฮะจะทำหน้าที่กลับกันนะครับจากเดิมนะครับที่รับไฟจากแบตเตอรี่เข้ามาคราวนี้มอเตอร์จะกลายเป็นปั่นไฟนะครับกลับไปเก็บที่แบตเตอรี่แทนซึ่งกระบวนการที่เกิดขึ้นตรงนี้นะครับก็เลยทำให้มันมีแรงหน่วงนะฮะเป็นเหมือนแรงต้านขึ้นมานะครับทำให้ความเร็วเนี่ยชะลอลงนะครับหรือคล้ายๆว่ามันมีการเบรกเกิดขึ้นนะครับแต่จริงๆแล้วเบรกยังไม่ได้ทำงานเลยนะครับ ทีนี้รถไฟฟ้าหลายๆรุ่นมันก็มีการตั้งค่าในส่วนของ Regenerator เนี่ยได้ แต่ละแบบแตกต่างกันออกไปนะครับบางรุ่นก็อาจจะใช้เป็นระบบ เป็นคำว่าคืนค่าพลังงานนะครับบางรุ่นก็ใช้เป็น KERS นะฮะก็แล้วแต่รุ่นแล้วแต่ยี่ห้อนะครับหรืออาจจะใช้คำอื่นก็ว่ากันไปนะครับ ทีนี้ การตั้งค่าเนี่ยมันก็สามารถที่จะทำได้นะครับอย่างเช่นตั้งค่าคืนพลังงานน้อยนะครับถ้าตั้งน้อยเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาเพราะว่าถ้าตั้งไว้น้อยเนี่ยเวลายกเท้าออกจากคันเร่งเนี่ยรถมันก็จะเริ่มมีแรงหน่วงเบาๆนะครับคล้ายๆมีแรงฉุดเล็กๆแต่ว่าไม่เยอะมากอันนี้ไม่เป็นไรนะครับ แต่ถ้าคุณตั้ง regen นะครับการคืนค่าพลังงานเนี่ยเป็น high นะฮะหรืออาจจะ medium ขึ้นไปหรือ high ก็ตามนะครับที่มันจะคืนค่าพลังงานสูงนะฮะ ตรงนี้ถ้าสมมุติเราขับรถอยู่เนี่ยแล้วเรายกคันเร่งขึ้นนะครับคราวนี้ระบบมันจะเริ่มมีการหน่วงรถค่อนข้างเยอะแต่ว่าเงื่อนไขอ่ะมันจะเป็นอย่างนี้ครับการหน่วงพลังงานเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยถามว่าไฟเบรกติดไหมต้องบอกว่าไฟเบรกเนี่ยมันติดให้อัตโนมัตินะครับ แต่มันจะขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะไม่ได้หมายความว่าคุณขับอยู่แล้วถอนคันเร่งทุกครั้งไฟเบรกจะติดมันขึ้นอยู่กับเขาเรียกว่าแรง G คือถ้าคุณถอนคันเร่งเร็วหน่อยแรง G รถมันเยอะนะครับมันตรวจจับได้ว่ามีแรง G เกิดขึ้นไฟเบรกก็จะติดให้อัตโนมัติครับ แต่ปัญหามันจะเกิดขึ้นในบางกรณีครับเช่นคุณค่อยๆถอนคันเร่ง สมมุติคุณค่อยๆถอนคันเร่งนะครับขับมาเนี่ยอาจจะความเร็วสัก80 90ก็แล้วแต่แล้วค่อยๆถอนคันเร่งนะฮะพอประมาณนะครับแล้วค่อยๆถอนช้าๆอย่างเงี้ย เมื่อมันไม่เกิดแรง G เกิดขึ้นนะครับ ไฟเบรกมันไม่ติดครับแต่รถมันหน่วงลง นะฮะอธิบายอย่างนี้เดี๋ยวอาจจะไม่เห็นภาพนะครับเดี๋ยวสาธิตให้ดู แต่อธิบายกันก่อนว่าพอมันเกิดเหตุการณ์นี้นะครับมันก็เลยทำให้ในบางครั้งเนี่ย มันก็เกิดปัญหาขึ้นนะครับกับคนที่ขับรถตามหลังมาว่าเอ้ยรถมันดูชะลอลงนะ แต่ว่าไฟเบรกมันไม่ติดนะครับมันก็ไม่ค่อยต่างอะไรกับอารมณ์เหมือนคุณขับรถตามรถที่ไฟเบรกหลังขาดนะฮะแต่ด้วยความที่ว่ามันจะเกิดขึ้นเฉพาะกรณีที่ค่อยๆผ่อนคันเร่งเท่านั้นนะครับดังนั้นถ้าผ่อนคันเร่งแรงๆหรือว่าผ่อนคันเร่งกระทันหันเลยเนี่ยยังไงไฟเบรกก็ติดนะครับ ทีนี้ที่จะแนะนำก็คือว่า ถ้า คุณเป็นคนที่ขับรถตามหลังรถไฟฟ้านะครับแนะนำนะพยายามอย่าจี้ท้ายเข้าไปนะครับเพราะว่าเราไม่รู้นะฮะว่าจังหวะไหนเนี่ยที่ระบบมันจะคำนวณว่ามันควรจะมีไฟเบรกเกิดขึ้นนะครับหรือช่วงไหนที่มันอาจจะมองว่าไม่ได้เกิดแรงหน่วงมากเกินไปเนี่ยไฟเบรกไม่ติดซึ่งเราไม่รู้นะครับแล้วคนขับรถก็ไม่รู้นะฮะยกเว้นแต่ว่ารถจะมีจอบอกนะครับว่าไฟเบรกติดหรือเปล่านะฮะซึ่งตรงนี้มันก็เลยทำให้เป็นปัญหาอยู่เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นคำแนะนำแบบทั่วๆไปก่อนเลยแล้วกันนะครับอย่าขับจี้ท้ายเว้นระยะสักประมาณ1คันรถเป็นอย่างน้อยนะครับหรือว่าถ้าใช้ความเร็วสูงกว่านั้นก็เว้นอีกสักหน่อยจริงๆจริงๆไอ้ตรงนี้ต้องบอกว่ามันเป็นมาตรฐานความปลอดภัยปกติในการขับรถอยู่แล้วนะครับเพียงแต่บ้านเราเนี่ยบางทีขับแล้วอาจจะแบบด้วยสภาพการจราจรหรือว่าอะไรหลายๆอย่างนะอาจจะแบบ มันก็เลยทำให้การขับเนี่ยอาจจะไปจ่อท้ายเยอะไปหน่อยนะฮะทีนี้พอเวลาคันข้างหน้าที่เป็นรถไฟฟ้าแล้วเขาชะลอความเร็วขึ้นมาเนี่ยแล้วระบบมันคำนวณว่ามันยังไม่ได้ส่งสัญญาณเบรกขึ้นมานะครับก็จะเป็นปัญหาได้นะเดี๋ยวจะเกิดอุบัติเหตุกันนะครับอันนี้ก็แนะนำไว้นะฮะ ก็ เหมือนเดิมนะครับผมไม่ใช่กูรูนะครับผมเป็น user นะแต่ว่าอาศัยจากการสังเกตนะครับแล้วก็จริงๆในเรื่องของเงื่อนไขของแรง G เนี่ยอันนี้โดยส่วนตัวนะครับผมเองก็รู้สึกอยู่เหมือนกันว่า มันน่าจะ sensitive กว่านี้หน่อยอันนี้ด้วยความเห็นส่วนตัวมาเพราะว่าอะไรเพราะว่าสมัยเราใช้รถทั่วไปเนี่ยสมมุติเป็นเกียร์ออโต้ก็แล้วกันนะครับ รถธรรมดาเนี่ยรถสันดาปเกียร์ออโต้ทั่วไปเนี่ยเวลาเรายกคันเร่งออกเนี่ยมันก็จะไหลแบบ flow เลยนะฮะมันความเร็วมันก็ตกบ้างเหมือนกันแต่ไม่เยอะ engine brake มันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ แล้วพอเวลาเราแตะเบรกเนี่ยไฟเบรกมันก็จะติดขึ้นมานะฮะจริงๆแล้วเนี่ยรถไฟฟ้าเองเนี่ยมันควรจะทำในลักษณะใกล้เคียงกันหมายถึงต่อให้จะคำนวณแรง G เนี่ยก็ตามนะครับแต่มันควรจะ sensitive กว่านี้นะอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวเพราะว่าไอ้เจ้า Aion Y ที่ใช้อยู่เนี่ยก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันนะฮะเดี๋ยวสาธิตให้ดูนะครับ คือพอมันไม่ sensitive มากเนี่ยมันเลยทำให้ในบางครั้งเนี่ยเราก็รู้สึกอยู่เหมือนกันนะว่าเฮ้ยจังหวะอย่างเงี้ยไฟเบรกมันไม่ติดเนี่ยรถคันหลังเนี่ยจะรู้ได้ยังไงนะครับว่าเราชะลอความเร็วลงหรือว่าเรามีการมันมีการหน่วงความเร็วเกิดขึ้นแล้วนะครับอันนี้มันก็เป็นปัญหาอยู่ ตัวนี้ผมไม่เข้าใจเหมือนกันในเรื่องของการออกแบบทางวิศวกรนะครับ ว่ามันเกิดปัญหามันติดปัญหาอะไรนะฮะทำไมถึงทำให้ระบบ ตรวจจับแรง G มัน sensitive กว่านี้ไม่ได้นะครับ และที่สำคัญคือมันตั้งไม่ได้ด้วยผมไม่สามารถไปกดตั้งจากหน้าจอนะครับ ให้แบบให้ไฟเบรกให้มันติดง่ายกว่านี้หน่อยมันทำไม่ได้นะครับ ระบบมันคำนวณ auto เลยนะครับ อ่ะทีนี้ ถ้า คุณเป็นคนที่ใช้รถไฟฟ้าอยู่นะครับ ถ้ากังวลเรื่องนี้ผมก็อยากจะบอกว่า ปรับ regen เป็น low พอครับ คือใช้ตั้งค่า regen เป็น low พอ เพราะว่าอย่างนั้นไม่ว่าคุณยกคันเร่ง ยกเท้าออกจากคันเร่งแค่ไหนเนี่ยรถมันก็จะหน่วงไม่เยอะนะครับ หน่วงแค่พอประมาณนะ แล้วก็ที่เหลือก็เบรกตามปกติ ซึ่งหลาย ๆ รุ่น อันนี้ต้องบอกว่าไม่แน่ใจเป็นทุกรุ่นหรือเปล่านะครับ แต่ว่าหลาย ๆ รุ่นเนี่ย เวลาคุณเอาเท้าไปแตะเบรกเนี่ยมันก็เป็น regen อยู่ดีนะครับ regen ทำงานอยู่ดีนะ มันจะทำงานจนสุดความสามารถของ regen นะครับ แล้วถ้ามีการกดแรงเบรกไปมากกว่านั้นน่ะ ระบบเบรกมันจะเข้ามาทำซึ่งตัวนี้มัน auto หมดนะฮะ แต่ในมุมของการขับมันก็อาจจะดูปลอดภัยขึ้นนะครับ ว่าเออยังไงไฟเบรกก็ติดแน่ๆนะครับ แต่ถ้าคุณตั้ง regen เป็น high นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำว่ามันมี trick ในการขับสักนิดนึงเหมือนกันนะฮะ คุณสามารถที่จะใช้ regen high เนี่ย โดยที่ให้ไฟเบรกติดได้นะครับ แต่คุณจะต้องรู้จังหวะในการเหยียบแล้วก็ผ่อนคันเร่งลงนะครับ อ่ะเดี๋ยว ไปสาธิตให้ดูดีกว่านะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยว ลองให้ดูนะครับ ขอถนนโล่งๆนิดนึงนะ เพราะว่าอันนี้มันอาจจะต้อง สาธิตกันสักนิดหนึ่งนะฮะอ่ะโอเค อ่ะเดี๋ยวดูฝั่งซ้ายนะครับสำหรับคันนี้นะฮะฝั่งซ้ายเนี่ยจะเปอร์เซ็นต์ power เนี่ยจะหมายถึงว่าถ้ามันเป็นเลขบวกนะครับ แสดงว่าผมเหยียบคันเร่งอยู่นะ อันนี้ก็คือไฟฟ้าจากแบตเตอรี่นะครับ จ่ายเข้ามอเตอร์นะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ถอนคันเร่งขึ้นนะฮะตัวเลขด้านซ้ายก็จะลดลงนะครับ แล้วเมื่อไหร่ที่ขึ้นติดลบนะครับ อันนี้หมายถึงมันจะเข้าระบบการ regen แล้วนะครับ ของ AION Y ตอนนี้คันนี้ที่ใช้นะครับ ผมตั้ง regen เป็น high นะฮะเพราะฉะนั้น มันสามารถที่จะหน่วงได้มากในระดับหนึ่งเลยนะครับอ่ะทีนี้สมมุติเราขับรถไปตามปกติอ่ะในสถานการณ์แรกก่อนนะครับ แล้ว คุณถอนคันเร่งค่อนข้างเร็วนะครับอ่ะปล่อยคันเร่งนะฮะอันนี้หน่วงเยอะนะครับลบ100เลยความเร็วลดทันทีนะครับ สังเกตที่ไฟตรงหน้าจอนะครับ ตรงนี้นะฮะรูปรถนะครับ ไฟเบรกมันจะติดขึ้นมาให้เห็นนะครับ อันนี้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ อันนี้ลองดูอีกทีนะครับอ่ะเร่งความเร็วนะ โอเค สมมุติผมค้างความเร็วไว้ก่อนนะครับ แล้วคราวนี้ผมถอนคันเร่งค่อนข้างไวนะฮะเห็นไหมไฟเบรกติดนะครับ อันนี้ไม่มีปัญหาครับ ปัญหาจะเกิดขึ้นตอนนี้ครับอ่ะดูใหม่นะครับ สมมุติใช้ความเร็วอยู่อ่ะสมมติสัก70นะ ดูเลขความเร็วกับตัว Power ไว้นะครับสักครู่หนึ่ง คราวนี้ฮะผมเริ่มลดความเร็วลงมาเนี่ยสัก40เนี่ยฮะ เนี่ยถอนความเร็วเห็นไหมครับผมใช้วิธีการถอนความเร็วแบบค่อยๆยกคันเร่งเห็นไหมครับว่ารถเนี่ยความเร็วลดลงมากพอสมควรนะครับ แต่ไฟเบรกยังไม่ติดเลยนะฮะแต่เนี่ยพอยกขึ้นไปอีกสักนิดนึงเนี่ยไฟเบรกถึงจะติดให้นะครับ ตรงนี้คือปัญหาจริงๆครับสมมุติว่าความเร็วคุณคือ80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเดี๋ยวเร่งขึ้นไปให้ดู แล้วคราวนี้คุณถอนคันเร่งนะ ให้มันหน่วงนะครับ เนี่ยแล้วคุณค่อยๆถอน แต่ว่าถอนเยอะพอประมาณนะครับ แต่ค่อยๆถอนเห็นไหมฮะความเร็วเนี่ยตกค่อนข้างไวนะครับจาก80ลงมาเนี่ยแป๊บเดียวเหลือ60แล้วเนี่ยแต่ทั้งหมดเนี้ยไฟเบรกไม่ติดเลยนะครับถ้าสังเกต ทีนี้ที่จะแนะนำก็คือว่าถ้าคุณจะใช้ Regen High และอยากให้มันปลอดภัยนะครับให้คุณทำแบบนี้ ถ้าคุณรู้ตัวว่าความเร็วของรถจะต้องลดลงนะครับเช่นจะชะลอนะฮะให้คุณยกคันเร่งเร็วนิดหนึ่งครับเร็วพอประมาณที่ไฟเบรกติดขึ้นมาครับแล้วกดกลับเข้าไปเล็กน้อยนะฮะ เนี่ยพอประมาณนะครับแล้วกดกลับเข้าไปเล็กน้อยมันจะทำให้ไฟเบรกเนี่ยติดแล้วยังไม่ดับทันทีนะครับ ไฟเบรกจะยังคาอยู่พักหนึ่งนะฮะ เพราะทำไมถึงต้องทำอย่างนี้นะครับเพราะว่าถ้าคุณถอนเร็วแล้วคาไปเลยเนี่ยนะครับรถจะหน่วงจัดนะฮะหน้าจะทิ่มครับเวลาคุณนั่งหรือคนนั่งก็จะรู้สึกว่าคุณเป็นคนขับรถแล้วเวียนหัวนะฮะแต่ถ้าคุณอยากจะเบรกให้ smooth ไฟเบรกมันก็จะไม่ติดอีกนะครับดังนั้นถ้าอยากเบรกนะครับให้ได้นะช่วงแรกนะครับอาจจะค่อยๆลดความเร็วลงแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่รู้สึกว่ามันเหมือนกับเราจะต้องเบรกมากขึ้นนะครับให้เราถอนคันเร่งเร็วนิดหนึ่งนะครับ จนไฟเบรกมันติดขึ้นมาก่อนนะครับแล้วคราวนี้คุณค่อยๆกดกลับเข้าไปนะฮะมันก็จะทำให้ไฟเบรกยังคงติดอยู่ต่อเนื่องนะครับ ขอเลี้ยวก่อนนะครับ ซึ่งตัวนี้มันอาจจะอธิบายยากนิดนึงนะครับ อาจจะต้องลองขับไปสักระยะแล้วเรียนรู้กับรถตัวเองนะครับว่าถอนคันเร่งแค่ไหนในความเร็วเท่าไหร่นะครับหรือว่าความเร็วในการที่เราเอาเท้าออกจากคันเร่งเนี่ยประมาณไหนนะฮะไฟเบรกถึงจะยอมติดขึ้นมาให้นะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ย ก็ค่อยกดกลับลงไปเล็กน้อยนะครับเพราะถ้าคุณกดกลับลงไปเยอะเนี่ย มันก็ดับอยู่ดีนะครับไฟเบรก นะหรือว่าถ้าคิดว่าอยากจะส่งสัญญาณให้รถคันหลังนะครับถอนชึบเลยนะฮะให้ไฟเบรกติดก่อนนะครับแล้วหลังจากนั้นกดลงไปนะฮะเนี่ยเห็นไหมฮะ มันก็ยังติดอยู่พักหนึ่งนะครับก่อนที่จะดับลงไปนะอันนี้ก็จะเป็นทริคในส่วนตัวที่ผมใช้นะครับ ทีนี้นะครับในอีก อย่างหนึ่งที่ทำได้นะครับถ้าบางช่วงที่รู้สึกว่ารถมันต้องชะลอความเร็วลงเนี่ยแต่ว่าคุณ ดูแล้วไฟเบรกมันไม่ติดนะฮะหมายถึงว่าไม่ได้ถอนคันเร่งเร็วซะจนแรง G เกิดขึ้นแล้วระบบมันจะขึ้นไฟเบรกให้ในบางกรณีนะครับถ้าในสถานการณ์ที่ มันไม่เอื้ออำนวยเท่าไหร่นะครับผมใช้วิธีการกดไฟฉุกเฉินไปเลยนะฮะคือเปิดไฟฉุกเฉินไปเลยครับพอเปิดไฟฉุกเฉินเนี่ยไม่ว่าคุณจะเบรกไม่ว่าไฟเบรกมันจะติดหรือจะไม่ติดอย่างน้อยรถคันข้างหลังจะระวังจะมีการเกิดการตื่นตัวแล้วก็ระวังเอาไว้ก่อนนะครับตรงนี้ก็ช่วยได้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับตั้งแต่ขับมาเนี่ยก็ยังไม่เคยเจอเหตุการณ์ว่าแบบเหมือนเขามาแล้วเขาไม่รู้ว่าเราเบรกอะไรอย่างนี้นะจนทำให้เกือบจะมาโดนท้ายเราเนี่ยก็เลยยังไม่เคยเจอนะฮะอีกอย่างหนึ่งปกติผมเองเนี่ยเวลาขับรถนะครับเป็นคนที่ขับรถไปข้างหน้าเนี่ยแหละครับแต่ว่าตาเนี่ยจะเหลือบไปข้างหลังเป็นระยะระยะในระยะเสี้ยววินาทีนะครับแบบเหลือบฟุบนิดนึงนะฮะก็จะคอยดูอยู่เรื่อยๆนะครับว่ามันมีรถข้างหลังหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับ เวลาจะเบรกข้างหน้าเบรกเนี่ยส่วนใหญ่เราก็จะเบรกในระยะเผื่อไว้ด้วยว่าให้รถคันหลังเนี่ยมีระยะเบรกพอนะครับจะไม่ค่อยเบรกหน้าทิ่มแล้วก็หยุดกึกแล้วแต่เรายังห่างจากข้างหน้าจนข้างหลังเขากระชั้นชิดเกินไปจะ ไม่ทำแบบนั้นนะครับก็เลย ยังไม่เคยเจออะไรที่มันรู้สึกว่าน่าเป็นห่วงนะแต่ว่าโดยส่วนตัวก็อย่างที่บอกนะครับผมรู้สึกว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้เจ้าระบบตรงนี้มันควรจะ sensitive กว่านี้นะครับแรง G ที่มันวัดเนี่ยบางทีผมเองรู้สึกเลยว่าเฮ้ยเราก็ถอนคันเร่งไม่น้อยแล้วนะแต่เพียงแต่ว่าเท้าเราอาจจะ smooth นิดนึงเพราะว่า ไม่คือเป็นคนที่ขับรถแบบเหยียบคันเร่งก็ค่อยๆลงไปนะครับถอนคันเร่งก็ค่อยๆถอนขึ้นนะแม้ว่าจะเร็วก็จะไม่เหยียบฟับแล้วก็ถอนฟึบอย่างนี้นะครับก็จะมีระยะยืดหยุ่นตรงนี้พอประมาณนะครับ เลยทำให้บางทีเราก็รู้สึกแบบว่าเฮ้ยเราก็ถอนคันเร่งไม่น้อยนะครับแต่ไฟเบรกมันก็ยังไม่ขึ้นนะฮะ คือมันก็เลยทำให้บางทีก็ นิดนึงเหมือนกันในช่วงแรกนะครับเพราะเป็นคนที่ไม่ชอบขับรถให้มันหน้าทิ่มนะฮะไม่ชอบเร่งแรงๆแบบเร่งทีก็หลังติดเบาะเลยพอเบรกทีก็หน้าทิ่มเลย เราไม่ชอบอย่างนั้นนะครับเราชอบขับให้มัน smooth smooth นะฮะซึ่งมันก็เลยทำให้ มาเจอปัญหานี้นะครับก็เลยแนะนำกันนะครับว่า ถ้ายังไงนะครับก็มีวิธีแก้อยู่นะครับถ้าไม่งั้นก็ตั้ง regen ต่ำไปเลยนะถ้าคุณไม่ชัวร์แต่ถ้าคุณคิดว่าคุณพอ บังคับเท้าตัวเองได้และรู้จังหวะรถมันคือพูดง่ายๆรู้ใจกันนะครับรู้ว่ารถมันอ๋อมันประมาณนี้นะมันถึงจะคำนวณว่าแรง G มากพอที่ไฟเบรกจะติดนะอาจจะใช้เวลาเรียนรู้สักพักหนึ่งนะครับผมก็ใช้เวลาอยู่ระยะหนึ่งนะครับกว่าจะปรับตัวเองให้เข้ากับรถได้ว่าแค่ไหนเนี่ยถึงจะทำให้ไฟเบรกมันติดได้โดยที่เราก็ไม่น่าทิ่มนะฮะแล้วรถมันก็ ตอบสนองในสิ่งที่เราต้องการนะครับ ก็ใช้เวลาอยู่สักพักหนึ่งนะครับแต่ไม่นานนะครับพอเริ่มคุ้นแล้วตอนนี้ก็ไม่มีปัญหานะครับตั้ง regen high ตลอดนะแล้วก็เวลาจะเบรกจะอะไรเนี่ยนะครับก็เหมือนกับเรารู้จังหวะเท้าเลยเราก็สั่งได้นะครับสั่งให้ไฟเบรกมันขึ้นได้นะก็อาจจะต้องใช้ การเรียนรู้นิดหนึ่งนะครับ อ่ะก็มาอธิบายกันนะครับคร่าวๆประมาณนี้นะสำหรับในเรื่องของระบบเบรกนะครับระบบรีเจนนะครับแล้วก็ไฟเบรกนะฮะที่สัมพันธ์กันกับระบบนี้นะครับก็หวังว่าอาจจะพอเป็นประโยชน์นะครับแล้วก็ จะช่วยให้ท่านขับรถด้วยความปลอดภัยมากขึ้นทั้งตัวท่านเองนะครับแล้วก็เพื่อนร่วมทางนะครับ จริงๆแล้วนะครับถ้าจะ พูดถึงไอ้เจ้าระบบ รีเจนโดยที่ไฟเบรกยังไม่ขึ้นเนี่ยนะฮะ มันก็ ความหน่วงของมันเนี่ยนะครับถ้าใครเคยมีประสบการณ์ขับรถเกียร์ธรรมดานะครับหรือเกียร์กระปุกเนี่ย แล้วเคยเล่นเกียร์ในแบบที่ชะลอความเร็วลงไม่ได้โดยที่ไม่ได้แตะเบรกแต่ใช้วิธีการ change เกียร์เอานะครับ นะฮะให้เครื่องยนต์มันหน่วงนะฮะมันจะอารมณ์ใกล้เคียงกับแบบนั้นเหมือนกันนะครับเพราะสมัยก่อนเนี่ยเคยเล่นอยู่นะฮะแบบขับมาสมมุติอาจจะลดความเร็วลงนะครับเกียร์4เนี่ย สับลงเกียร์3นะครับแล้วสับลงเกียร์2เนี่ยโดยที่เราไม่ กดไม่แตะเบรกเลยว่างั้นเถอะนะครับให้เครื่องยนต์มันหน่วงอย่างเดียวเนี่ยมันจะลักษณะประมาณนั้นนะครับหน่วงได้ค่อนข้างเยอะหรือในบางกรณีผมรู้สึกว่ามันอาจจะหน่วงมากกว่านั้นอีกสักนิดหนึ่งด้วยซ้ำนะครับโดยที่ไฟเบรกยังไม่ขึ้นมาเข้าเงื่อนไขนะฮะก็นะครับลองดูนะเผื่อว่า ปรับให้เข้ากับบุคลิกการขับรถของคุณนะครับมันจะได้ปลอดภัยนะฮะทั้งตัวคุณเองแล้วก็เพื่อนร่วมทางนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงมีอะไรก็จะมาอัปเดตมาแชร์กันเพิ่มเติมนะครับแต่สำหรับคลิปนี้ก็แนะนำกันเท่านี้ก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ